เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกท่านชาวคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องแรมเนาะ ก็จะเข้าสู่เนื้อหาโดยเร็วนะครับ ไม่เกิน สอง นาที ผมได้ทำการซื้อแรมมา สอง คู่อ่าสองคู่ คู่ แปด กับคู่ สิบหก นะครับ เอามาใส่ด้วยกันอ่าแต่ว่าคนละรุ่นนะครับ ซึ่งอาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็แล้วก็ผมก็สลับแรมอ่าซ้ายขวาก็คือ สองสี่ มาใส่มาใส่ หนึ่งสาม ใช่ แล้วก็สลับ หนึ่งสาม ไปใส่ สองสี่ สลับกันก็คือมีอาการอย่างที่สองก็คือเปิดติดแต่จอดำครับผม ผมได้ทำการเอายางลบไปถูแล้วก็ก็ก็ไม่เป็นผลนะครับ ไม่ใช่ว่าการไม่ไม่ไม่ใช่บอกว่าการที่เอายางลบไปถูไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา แต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหานะครับ มันเป็นวิธีหนึ่งนั่นแหละ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นวิธีหนึ่ง แล้วสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือไอแรมสองตัวเนี่ยเป็นยี่ห้อเดียวกันแต่คนละรุ่น ไม่สามารถที่จะใส่ด้วยกันได้นะครับ และผมก็ไม่ได้ฝืนไม่ไม่ได้ฝืนไม่ได้ทำการฝืน ผมได้ทำการสั่งซื้อมาสี่ตัวรวดเลย ใช่ครับ ไม่กัก ก็คือผมก็ถอดแปดออกอ่าถอดแปดออกคู่หนึ่งแล้วก็สั่งสิบหกมาใส่อีกสองเป็นสี่ตัว นั่นคือวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะครับ หากท่านใดที่จะคิดว่าจะอัพแรมก็ต้องมีงบที่ซื้อได้ทั้งสี่ตัวเลยนะครับ เพราะว่าขั้นพื้นฐานเขาจะติดตั้งมาให้ แปด แปด สิบหก นั่นเองนะครับ ถ้าเราจะอัพเราก็ซื้อสี่ตัวรวดเลย บัตรเท่ากัน รุ่นเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกันนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้เอาข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ